สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 2 เมษายนในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินเป็นศึกมวยไทยพลังใหม่คู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้นะครับมีหลายลีกนะครับหลายคู่หลายรายการด้วยกันนะครับไฮไลท์จะเป็นเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางจ่าฝูงหงแดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์รับมือทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับซึ่งผมเมธาวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์นะครับ2ช่วงด้วยกันช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับช่วงที่2วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เหมือนเดิมนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธานั้นสามารถติดตามได้4ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่1เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่2เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่3เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่4เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับสนอกสนใจครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้ครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก168นั้นมีลายเสียงมวยให้ฟังกันทุกวันครับลายเสียงมวยนะครับหลายๆท่านที่ชอบลายเสียงมวยก็สมัครเข้ามาได้มีให้ฟังกันทุกวันลายเสียงมวยรวมถึงข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองประจำวันและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินมวยจะเริ่มชกในช่วงเวลา 18:00 น.เป็นต้นไปนะครับคู่หนึ่งนะครับรถถังน้อยสอสำเริงชัยนะครับแลกเดือดกับทางเพชรราชภูมิลูกเจ้าพ่อกุมประกันมวยคู่นี้เจอพิกัด118ปอนด์รถถังน้อยขาดไป 0.2 ครับส่วนในด้านของทางเพชรราชภูมิลดไป 0.1 นะครับในด้านของมวยคู่นี้ครับเปรตเปิดใครต่อรองครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบในด้านของมวยตัวใหญ่เพชรราชภูมินะครับต้นๆไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกก่อนไปปลายได้สูงได้น้อยได้ใหญ่กว่านะครับในด้านของมวยคู่ที่1วันนี้ผมชอบทางเพชรราชภูมินะครับคู่ที่2ครับเสือสยามแก้วสำริดเจอกับทางรณชัยววุฒิชัยมวยคู่นี้เจอพิกัด129ปอนด์ครับทางเสือสยามลดไป 0.9 ส่วนทางรณชัยนี่ขาดไป 0.4 ส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางเจ้าเสือสยามครับคู่ที่2นะครับคู่ที่3ครับแมมมอสสอสราชีพเจอทางเด่นพยัคฆ์เด่นเพชรสีทองมวยคู่นี้เจอพิกัด136ปอนด์ครับทางแมมมอสนี่ลดไป 0.6 ครับแต่ในด้านของทางเจ้าเด่นพยัคฆ์นี่ลดไป 0.2 ครับไปด้านของมวยคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับส่วนตัวผมเมธายังรักยังชอบไปด้านของทางเจ้าครับแมมมอสครับกลับไปด้านของมวยคู่ที่3และคู่ที่4ตวงทัพนะครับต่ออิทธิพรเจอทางชาละวันหยกขาวมวยไทยมวยคู่นี้เจอพิกัด 128 ปอนด์ตวงทรัพย์นี่มาลดไป 0.2 นะครับส่วนทางชาละวันลดน้ำหนักไป 2 ปอนด์ถือว่าไม่มีปัญหาเพราะชกกลางคืนมวยคู่นี้ครับเรทเปิดทางตวงทรัพย์เป็นต่อนะครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบมวยรองทางชาละวันครับคู่ที่4นะครับและในด้านของคู่ที่5ครับในสิงห์นาคาสิงห์อาชาเจอกับทางเจ้าเสือเกมนะครับต่อโชคเจริญการช่างมวยคู่นี้นะครับผมชอบทางเจ้าสิงห์นาคากับไปด้านของมวยคู่ที่5นะครับและคู่ที่6จอมยุทธนะครับช5พยัคฆ์เจอกับทางจิ้งจอกขาวลูกเจ้าพ่อกุมประกันนะครับมวยคู่ที่ผมชอบทางจิ้งจอกขาวกับไปด้านของมวยคู่ที่6นะครับและคู่ที่7กับไฟพยัคฆ์นะครับช5พยัคฆ์เจอกับทางเจ้าแสนชัยเกียรติเพชรเดชะมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบความหลากหลายฝีมือครบเครื่องของทางเจ้าไฟพยัคฆ์นะครับและคู่ต่อมาครับในด้านของวันนี้คู่สุดท้ายท้ายสุด2ฝั่งของ FA Group เจอกับทางเจ้ามาดี้ครับวีนำมวยไทยมวยคู่ที่ผมชอบฝรั่งอันตรายคือทางเจ้ามาดี้วีนำมวยไทยนะครับอ่ะในด้านของวันนี้ก็จบลงในด้านของแต่เพียงเท่านี้กับไปด้านของมวยรักมวยชอบไปด้านของวันนี้ครับวันนี้ที่ผมชอบมากๆครับวันนี้ตัวแรกนะครับผมชอบทางเพชรรัตภูมิครับคู่หนึ่งนะครับตัวที่2ครับผมชอบทางแมมมอสนะครับในด้านของวันนี้ครับตัวที่3นี่ผมชอบครับในด้านของทางเจ้านะครับ ไฟพยัคฆ์นะครับและตัวที่4นี่ในด้านของวันนี้ครับผมชื่นชอบในด้านของทางเจ้าชาละวันนะครับ4ตัวมวยรัดมวยชอบไปด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่วันนี้นะครับก็แจ้งให้ทราบครับคัดให้แล้วในด้านของวันนี้นะครับตัวที่1นะครับที่ผมชอบวันนี้นะครับคือทางเพชรรัตภูมินะครับตัวที่1นะครับตัวที่2แมมมอสนะครับตัวที่3นะครับไฟพยัคฆ์นะครับและตัวที่4ทางชาละวันนะครับอ่ะวันนี้ช่วงแรกครับกับ EP ที่1นะครับการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับ EP ที่1ศึกมวยไทยพลังใหม่จบลงแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว EP ที่2ครับการวิเคราะห์การวิจารณ์ฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ5คู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ EP แรกจบลงไปเท่านี้เดี๋ยว EP ที่2ฟุตบอลต่างประเทศเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID Line ด้านล่างนะครับ